เดตด่วนใครทำแบบนี้ระวังช่องโดนแบน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตนะครับเพื่อนๆ อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ก่อนจะเริ่มไปเริ่มต้นฝากติดตามช่องนายตุ๊ก Infinity 88 และกดแชร์ด้วยนะครับ ที่จะมาอัปเดตวันนี้ก็คือนะครับเป็นข่าวที่เพื่อนๆนะครับ ที่วันนี้เราทำคลิปใช่ไหมครับ แล้วเราซ่อนคลิปกันไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราซ่อนคลิปไม่ได้แล้วนะครับ ให้เรานะครับ ถ้าคลิปไหนที่มันผิดกฎชุมชนนะครับเพื่อนๆให้เราลบทิ้งได้เลยนะครับ เราลบทิ้งได้เลย เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเก็บคลิปที่เราซ่อนเอาไว้เนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า1หนักฟีดและที่สำคัญตอนนี้ TikTok เขาอนุญาตให้เราลบได้แล้ว เราค่อยๆลบไปนะครับ แล้ว TikTok เขาก็ มีฟีเจอร์ขึ้นมานะครับ2ฟีเจอร์ใช่ไหมครับเพื่อนๆฟีเจอร์ที่ 1 คืออะไร ฟีเจอร์ที่ 1 ก็คือเรื่องของการที่วันนี้เขาจะมีฉบับร่าง เวลาเราทำคลิปวิดีโอแล้วเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ของเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยจะมีฉบับร่างแล้วใช่ไหมครับ ฉบับร่างเนี่ยจะเก็บไปได้3วัน 3 วัน หลังจากที่เราไม่มีการแก้ไขคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราก็ คลิปไอ้ที่เขาเป็นฉบับร่างไว้ 3 วันเนี่ยนะครับ ก็จะหายไปนะครับ แปลว่าเราไม่ต้องโหลดคลิปแล้ว เราลบคลิปได้เลย เราลบคลิปได้เลย แล้วเราก็เอาไอ้ตัวคลิปฉบับร่างเนี่ยมาแก้ไข โอเคไหม นั่นแปลว่า TikTok เขาอนุญาตให้เราลบคลิปได้แล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจะถูกลดค่าหรืออะไรนะครับ โอเคไหม ต่อมานะครับ ฟีเจอร์ที่2นะครับ จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์เรื่องของ การตรวจสอบพวกเสียงเพลงเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ ที่ TikTok เขามีขึ้นมาให้เรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ TikTok เขามีระบบขึ้นมาตรวจสอบให้เราครบหมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปที่เราทำผิดกฎชุมชนนะครับ ที่เราเคยซ่อนไว้ ตอนนี้ใครซ่อนคลิปอยู่นะครับ เพื่อนๆไปค่อยๆทยอยลบนะครับ ไม่ต้องลบแบบบอทนะ ค่อยๆลบไปนะครับ1นาที2นาทีคลิป1นาที2นาทีคลิปแบบนี้ค่อยๆลบไปนะครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วมันดีกับช่องของเรา เราก็ทำมันไม่ได้ไปเบียดบังหรือว่าทำให้ช่องของเราเสียหายอะไรนะครับ แต่มันจะทำให้ช่องของเราฟีดวิ่งดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับ ฝากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันแชร์คลิปดีๆแบบนี้ออกไปเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ และติดตามช่องนายตุ๊ก Infinity 88 เดี๋ยวมีข่าวอะไรนะครับ จะรีบเอามาอัปเดตเพราะว่าปี 2023 มีการอัปเดตข้อมูลเยอะมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับ สวัสดีครับ